คน
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่นวลนะคะ ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ ยื่นภาษีไม่ทันทำไงดีคะพี่นวล ก็ไม่ทันก็ทำยังไงอะ่ะ ก็วันนี้ยังได้อยู่ถึงเที่ยงคืนเนาะ <laughs> ไม่ทันก็ไม่เป็นไร วันนี้ไม่ทัน พรุ่งนี้ยังมีวันอยู่ใช่ไหม ก็แหละ ก็แชร์แชร์แชร์ เป็นกำลังใจให้สำหรับบางคนที่กำลังอาจจะแบบว่าพี่นวลคะหนูกำลังยื่นแบบอยู่เลยนะคะ ใครเป็นบ้างกำลังยื่นแบบเราจะมาฟังพี่นวลอยู่ได้ยังไง วันนี้มันได้ถึงเที่ยงคืนนะ ถ้าเราไม่นะ ไม่ต้องเสียตังค์คุณยื่นไปได้ถึงเที่ยงคืน แต่ถ้าคนที่เสียเงินไปนะระบบมันปิดแล้วตอนสี่ทุ่มนะ ไม่ทันแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไป เข้าไปแล้วไปยื่นแบบกระดาษได้ เสียงพี่นวลชัดปะ ชัดขอเก้าเก้าเก้าให้เห็นนะจ๊ะ แล้วก็ ฝากแชร์แชร์แชร์นะคะ ไม่ทันก็ไม่เป็นไรเนาะพี่นวลเข้าใจนะ แต่อย่างนี้ จริงๆนะคุณรู้ไหม การยื่นทันหรือไม่ทันอ่ะ มันไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าอะไร มันยังมีวันพรุ่งนี้ให้เราไปยื่นได้ แล้วถามว่าค่าปรับมันไม่ได้มาก คือตามกฎหมายอ่ะ มันเขียนว่าโอเคค่าปรับไม่เกินสองพันใช่ไหม แต่เวลายังไงอ่ะ อยากรู้ปะใครอยากรู้บ้าง <laughs> อยากรู้ขออะไรคะขอห้าห้าห้าให้พี่นวลเห็นหน่อยค่ะ พี่นวลคะอยากรู้ค่ะ มาถึงก็จะปล่อยปล่อยปล่อยเลยนะคะพี่นวลมาไวไปไวนะอย่างนี้ ถ้าเราไปยื่นช้ากับกำหนดนะ เจ้าหน้าที่เองอะค่ะเขาเป็นไง เขาว่าก็สมมติว่าพรุ่งนี้มันเพิ่งเกินมาแค่วันเดียวใช่ไหม วันเดียวที่คุณไปยื่นเกินอะไม่เป็นไร เขาก็ปรับคุณเท่าไหร่ไงร้อยเดียว อืมค่าปรับแค่หนึ่งร้อย กับภาษีที่ต้องชำระอันนั้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่งใช่ไหมภาษีที่ต้องชำระของคุณน่ะมันจะมีตัวเงินเพิ่มคือสมมติคุณไปยื่นพรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้สมมติวันเนี้ยคุณยื่นไม่ทันแล้วคุณขี้เกียจแล้วมันจะนอนแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้แต่ไปยื่นแต่แต่มันไม่สามารถยื่นออนไลน์ได้คุณต้องไปยื่นที่เขตพื้นที่ของคุณใช่ไหมคะแต่เวลาถ้าสมมติมีภาษีที่ต้องชำระคุณจะมีดอกเบี้ย ดอกเบี้ยของมันคือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะอ่ะสมมติว่า คุณมีตัวภาษีอะอยู่สักหมื่นหนึ่งอ่ะคุณเอาหมื่นหนึ่งของคุณอะมาคูณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เป็นเงินเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน ถ้าเองคุณไปยื่นช้าสิบเดือนคุณก็จ่ายอีกเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย แต่ถ้าคุณไปจ่ายคือคืออย่างนี้นะถ้าพรุ่งนี้มันไม่เกินเจ็ดวันเขาปรับคุณแค่อะไรเสียงพี่นวลเบาเหรอ แต่พี่นวลดังให้ขึ้นนะ คือดีขึ้นยังคะ อ่ะดังขึ้นแล้วบอกพี่นวลหน่อยอ่ะขอเก้าเก้าเก้าให้เห็นหน่อยดังยัง แต่ถ้าคุณไปยื่นเกินเจ็ดวันเกินเจ็ดวันของคุณอ่ะตัวค่าปรับอ่ะมันจะเพิ่มมาอยู่ที่สองร้อย เห็นไหมร้อยนึงกับสองร้อยไม่ได้แตกต่างคืออย่างน้อยคุณยังได้ไปยื่น แต่มันจะเป็นปัญหา จริงเหรอ เสียงเบาใช่ไหมเออเดี๋ยวพี่นวลขยายให้ คืออย่างนี้นะ พอเราไปยื่นอ่ะมันก็ดีกว่าที่คุณปล่อยเอาไว้ใช่ไหมแล้วพอถึงเวลาเขาเอาข้อมูลมาเล่นย้อนหลังคุณอย่างนั้นก็ไม่โอไงคือพี่นวลแค่อยากบอกว่า ถ้าณวันนี้คุณมาฟังพี่นวลใน Live นี้ วันนี้ไม่ทันไม่เป็นไร ไปละไปยื่นได้ นะไปยื่นได้ไม่ไม่ได้แพงอ่ะคือเจ้าหน้าที่อ่ะคือกฎหมายมันเขียนบอกว่าเบี้ยปรับของคุณตรงเนี้ยมันไม่เกิน สองพัน แต่เวลาคุณไปยื่นจริงๆอ่ะ เขาลดให้ ไม่เกินเจ็ดวันเพิ่มอีกแค่ หนึ่งร้อยเกินเจ็ดวันก็โผล่ไปอีกสองร้อยเท่านั้นเองแต่ว่ามันจะเยอะคือตัวอะไรตัวเงินเพิ่มที่เกิดขึ้นถ้าเงินเพิ่มของคุณอันนั้นนะอย่างที่บอกว่ามันก็อยู่กับตัวภาษีถ้าคุณไม่มีภาษีต้องเสียคุณก็จ่ายแค่แค่แค่ปรับ ค่าปรับแค่นั้นเองโอเคไหมเคลียร์ไหมประเด็นนี้อะเคลียร์ค่ะเคลียร์เคลียร์ของเคลียร์พี่นวลเห็นไหมคะว่าโอเคค่ะพี่นวลหนูเข้าใจแล้วค่ะ นะคะพี่นวลจะได้ผ่านนะอืมเดี๋ยวพี่นวลจะพูดประเด็นอื่นให้ฟังเรื่องของ อ่ะโอเคใช่ไหมคะอ่ะพี่นวลมาสรุปให้ฟังคือเห็นบางคนกังวลอยู่ว่าพี่นวลมันเข้าไม่ได้โน่นนี่นั่นก็ เออวันนี้มันก็มีระบบล่มด้วยเหมือนกันเนี่ยเออแต่คือเข้าใจอ่ะคือบางครั้งเราก็ เขาอะไรทำงานไม่มีเวลาใช่ไหมแต่วันนี้มันวันสุดท้ายคืออย่างนี้เวลาเขานับณวันนี้สมมติว่ามันสิ้นสิ้นสุดของคุณคือเดือนนี้ที่เขาขยายคือปกติอย่างเงี้ยเวลาเงินได้อ่ะของปีที่แล้วนี่คือของปีหกสองปกติคุณต้องยื่นภายในมีนาถูกปะแต่ณวันนี้เขาขยายเขาขยายให้เรามาอยู่ที่สิงหาถูกไหมคะพรุ่งนี้มันกันยา หนึ่งวันของเขาก็คือหนึ่งเดือน เวลาการคิดเงินเพิ่มอะค่ะ คุณไปกี่วันคุณก็นับไปดิ ที่คุณจะต้องจ่ายให้เขาอะแต่ถ้าปกติอะคุณต้องยื่นภายในมีนานะเสียงพี่นวลอันนี้มันได้เท่านี้ว่าเครื่องเนี้ยนะคะคือถ้าปกติอะมันต้องนับหลังจากมีนาไงคือปกติถ้าถ้าเป็นกรณีทั่วไปที่ไม่ใช่ของโควิดเนี่ยหลังมีนาก็คือเมษา ถูกไหมคุณต้องยื่นภายในมีนาถูกไหมแต่ถ้าคุณยื่นช้ามันก็นับตามจำนวนหนึ่งวันของเขาคือหนึ่งเดือนในการคิดเงินเพิ่มแค่นั้นเองค่ะง่ายๆแต่ว่าง่ายๆเนี่ยคุณจะเข้าใจกับมันแล้วแหละนะคะไม่ต้องตกใจคือมันไม่ได้เยอะไงคือสรรพากรเขาก็ไม่ได้ใจร้ายที่แบบจะไปคิดอะไรมากมายหรอก นะอือฮึ อ่าจะได้แบบว่าสบายใจนะอ่ะคราวนี้เรามาฟังเรื่องอื่นต่อนะเคลียร์นะคะประเด็นนี้ โอเค เสียงมันไม่ได้นะพี่นวลอยู่เครื่องนี้เอาเบาๆก็ไม่เป็นไรนะฟังฟังไหวไหม <laughs> พอได้ไหมพอได้ไหมเสียงพอได้ไหมฝากแชร์ให้พี่นวลด้วย ดีขึ้นยังคะพี่นวลพยายามเร่ง speed ตัวเองวันนี้ก็ใช้เสียงทั้งวันแล้วเดี๋ยวเมาท์มอยกันต่อเนาะ ไม่มีอะไรแล้วนะโอเคประเด็นนี้คุณเคลียร์แล้วนะเพราะฉะนั้นคุณก็แค่ไปทำไปยื่นเอามันได้แค่นี้แหละเนาะไม่เป็นไรเอาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวพี่นวลเล่าให้ฟังแล้วกันพี่นวลเองอะถามว่าพี่นวลก็เพิ่งสอน วี ไอ พี มาใช่ไหมแล้วถามว่าเออเพื่อนผู้ประกอบการที่มาเจอพี่นวลนะคือพี่นวลแค่อยากจะบอกว่าเพื่อนบางคนอ่ะใช่ไหมเพื่อนเขานะเขามีค่าใช้จ่ายอ่ะเป็นสิบล้านเลยนะ แต่เขาอะ ไม่ได้เอามาใช้อ่ะเพราะว่าอะไรเพราะความเข้าใจผิดจากคำแนะนำที่คิดว่ามันใช้ไม่ได้ แต่พอมาเจอคือเหมือนกับว่าจริงๆพี่เขาบอกว่าอะไรเขาจะมาเจอพี่นวลตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมอันนี้เมาส์พอไม่มีอะไรเลยนะเขาจะมาเจอพี่นวลอ่ะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเขาก็ไม่ว่างที่จะมาคือเขาก็ติดงานโน่นนี่นั่นซึ่งผู้ประกอบการเยอะไงที่บางคนเวลาคิดว่าแบบว่าเฮ้ย เอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวคือมันยังไม่สำคัญมากพอส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะหลายคนที่มาเจอพี่นวลคือพอบางครั้งอะพอเวลามันไปเจอบางสิ่งบางอย่างเข้าไปแล้วพอมีรู้สึกว่าฉันอยู่ไม่ได้แล้วฉันต้องมาหาแล้วเพราะฉันต้องเสียภาษีแพงไงพอมาเจอค่ะมันมันทุกคนปรากฏว่าเขาจะมีโคตรโคตรค่าใช้จ่ายในตนของตัวเองอะ แต่ไม่รู้หลักในการที่จะเอามาใช้พอไม่รู้จักในการเอามาใช้เป็นไงคะ ก็ไม่ได้ใช้มันทำให้พอถึงเวลามันมันเสียดายเงินไงคือประมาณว่า ไอ้ที่เป็นค่าใช้จ่ายจริงๆของกิจการอะพอไม่รู้หลักปุ๊บแล้วไม่มีใครแนะนำ คือทิ้งค่าใช้จ่ายเป็นหลักสิบล้าน อันเนี้ยแบบเป็นอะไรที่แบบว่าเขาก็บอกว่าน่าจะมาเจอพี่นนท์แต่พี่นนท์ก็แค่บอกว่าอย่างน้อยไม่ต้องคิดมากอย่างน้อยเรายังได้มาเจอกันนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆอะไรกำลังใจของเพื่อนๆที่มาเจอพี่นนท์ทุกคนซึ่งเขาก็น่ารักเนาะเขาก็รีวิวให้เพื่อที่จะช่วยเพื่อนๆคนอื่นด้วยในอนาคตเพราะตัวเขาถือว่าเขาได้ทำบุญอันนี้คือสิ่งที่แบบพี่นนท์ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยเช่นกันนะคะแต่ก็ไม่มีอะไรมากหรอกคือแค่อยากแบ่งปันคือพี่นนท์แค่บอกว่า ไม่ว่าคุณนะคะจะเรียนรู้จากที่ไหนแต่ค่าของความรู้ทางภาษีอะค่ะ มันมันมันจะช่วยคุณอะเซฟได้ทั้งชีวิตใช่ไหมเหมือนบางคนมาเจอพี่นวลเขาก็บอกว่าเออเขาก็ไปเรียนนะไปเรียนเรื่องของเนี้ยเรื่องบัญชีพวกเนี้ยแหละเขาไปเรียนมาแต่สิ่งคำคีที่เขาต้องการคือคำตอบซึ่งมันไม่มีใครฟันธงให้เขาไงซึ่งพี่นวลบอกว่าวิชาที่พี่นวลสอนอะคุณไม่สามารถหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปเพราะคุณอย่าลืมว่าสิ่งที่พี่นวลสอนพี่นวลสอนจากอะไร ประสบการณ์ตรง และก็ประสบการณ์ของพี่นวลอ่ะ มันคือสิ่งที่พี่นวลเรียนรู้มาจากสรรพากร ถูกไหมและสิ่งที่พี่นวลมาสอนผู้ประกอบการคือการทำให้ถูกต้อง มันจะลดความเสี่ยงของผู้ประกอบการจาก ฐานข้อมูลที่จะเข้ามาหา ในอนาคตเพราะว่าอะไร วันนั้นน่ะพี่นวลลงแค่เรื่องของอะไร คุณรู้ไหมว่าเพื่อนๆรู้ไหมว่าปกติอะสมมติคุณอะโอนเงิน ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม สักแปดแสนอะ ข้อมูลของคุณอะเป็นไงคะ มันส่งเข้าไปแล้วค่ะปปง ซึ่งทุกคนก็แบบว่าอะไรคุณไม่รู้เลยอะโดนไปด้วยเหรอ คือทุกคนไม่รู้แต่พี่นวลแค่มาบอกว่าณวันนี้คือกฎหมายนี้มันมีนานแล้วนะแต่ทุกคนไม่รู้ว่าอ๋อแค่โอน ผ่าน เอ ที เอ็ม ออกออกนะเงินออกคุณอะ โอนไปแปดแสนอะข้อมูลเขาส่งไปละ มันเป็นการป้องกันเรื่องของการฟอกเงิน อืมคือแต่ถามว่ากฎหมายนี้มีมานานแล้วยัง นานละ แต่เพิ่งรู้ตอนพี่นวลเอามาลงหน้าเพจแล้วเขาก็ตกใจว่าเฮ้ย ฉันโดนส่งข้อมูลไปตอนไหนเนี่ย คือมันเป็นสิ่งที่เขาอะค่ะคือที่นวลจะบอกว่ามันคือสิ่งที่กฎหมายออกมาออกมาปุ๊บเขาบังคับใคร บังคับธนาคารให้ต้องรายงาน นะคะคือคืออันนี้มันเป็นกฎหมายที่ออกมาเพิ่งบังคับธนาคารให้ต้องทำ เหมือนมันถ้าเทียบกับกฎหมายธุรกรรมทางการเงินแต่มันจะต่างกันว่าธุรกรรมทางการเงินเป็นฝั่งขารับ แต่อันนั้นเป็นฝั่งขาออก แต่ธุรกรรมทางการเงินธนาคารส่งให้สรรพากรแต่อันนี้ธนาคารส่งให้ปปง มันแตกต่างกันนะคะ ซึ่งถามว่าพวกนี้ค่ะผู้ประกอบการเอง รู้ไหม รู้ก็ดี ถึงเอามาบอกนะคะให้พ่อรักนะจ๊ะ จะได้รู้ว่าเฮ้ยพี่นวลถ้ามันถึงเกณฑ์เขาต้อง รายงาน คืออย่างนี้เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรคืออะไรเลขสิบสามหลักจากเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะ อันนั้นแหละค่ะคือเลขผู้เสียภาษีอากรของคุณ นะจ๊ะ แต่ณวันนี้ถ้าคุณยื่นไม่ทันเที่ยงคืนอ่ะพรุ่งนี้คุณไปที่พื้นที่ของคุณอ่ะไปยื่นกระดาษ มันออนไลน์มันได้แค่เที่ยงคืนวันนี้เองค่ะมันมันไม่ได้แล้ววันนี้คือวันนี้ยังได้อยู่ไงแต่ถ้าแบบว่าช่วงนี้คืออะไรระบบอ่ะมันทุกคนจะมาวันสุดท้ายกันไง เออทุกคนจะมายื่นกันวันสุดท้ายวันสุดท้าย อย่างวันเนี้ยระบบก็ยังนั่นเลยคือมันมันแย่งกันนะแย่งกันใช้อ่ะเออ feeling อย่างเงี้ยแต่ยิ่งวันเนี้ยก่อนเที่ยงคืนนะพี่นุ่นว่าทุกคนก็แย่งกันแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรก็แค่ร้อยเดียว เนาะ โอเคนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาประเด็นไหนต่ออยากรู้ประเด็นไหนอ่ะเอาภาษีที่ดินไหมอยากฟังปะ <laughs> อยากฟังภาษีที่ดินไหมจ๊ะอ่ะก่อนไปนอนอยากฟังไหมเห็นทุกคนตกอกตกใจเรื่องภาษีที่ดินกันอยู่นะกลัวจะต้องไปเสียเบี้ยปรับใช่ปะอืม คือมันไม่มีอะไรอยากฟังไหมประเด็นภาษีที่ดินใครอยากฟัง กดอะไร กด ห้าห้าห้าให้พี่นวลเห็นหน่อยนะอยากฟังค่ะพี่นวลภาษีที่ดินอยากรู้ปะ ก่อนไปนอนจะให้ปล่อยของอีกสักหน่อย เอาไหมจ๊ะ ถ้าไม่มีใครอยากฟังเอาเพิ่งยื่นเลยเหรอคะ <laughs> คุณณัฐพลบอกว่าเพิ่งยื่นเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะ <laughs> ยื่นแล้วโอเคค่ะเอาเสียงโอเคแล้วใช่ไหมคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ช่วยแชร์ช่วยแชร์ให้พี่นวลนะคะ อ่ะอยากไม่อยากจะอ่ะให้เวลาถ้าไม่อยากพี่นวลจะไปนอนแล้ว <laughs> อยากไหมจ้าภาษีที่ดินนะคะพี่นวลว่า มันก็จะช่วยเราด้วยเหมือนกันนะอืมเอาปะเอาปะสักหน่อยไหมอ่ะถ้าอยากฟังให้เวลาก่อนนะคะ เอาโอเคค่ะคุณหมายอยากฟังแล้วใช่ไหมคะ อ๋อเบี้ยปรับเบี้ยปรับของการยื่นแบบช้าใช่ไหมคะสมมติไปยื่นพรุ่งนี้คือถ้ายื่นไม่เกินเจ็ดวันนะคะจากสองพันสรรพากรลดให้เหลือร้อยหนึ่งอืมคือคือค่าปรับมันไม่เกินไม่เกินสองพันแต่เวลาคุณไปจริงๆเขาคิดคุณร้อยเดียวแต่ถ้าเกินเจ็ดวันเขาคิดคุณสองร้อยจบ น้อยไปเถอะ ไปยื่นอย่าปล่อยไว้ เนาะ โอเคค่ะโอ้ทุกคนมากันหมดเลยค่ะ อ๋อไม่ทันใช่ไหมคะไม่ทันอ๋อน้อยค่ะไปไปจ่ายก่อนเลยค่ะ ไม่ต้องรอเนาะอืมคุณลิตเติ้ลโออยากฟังกันใช่ไหมคะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่นวลแถมให้เคสนี้ เคสเรื่องของอืม ไอ้ตัวนี้เนาะ คืออย่างนี้ด้วยความที่ว่าปีนี้มันเป็นปีแรกใช่ไหมมันก็ทำให้การที่เขาอะค่ะแจ้งแจ้งว่าโอเคนะอ่าที่พื้นที่ที่คุณอยู่อะคุณจะต้องเสียภาษีแบบไหนใช่ไหมหนังสือแจ้งการการประเมินพวกนี้บางทีเจ้าหน้าที่อะมันทำไม่ทัน มันทำไม่ทันทำไม เพราะปกติมันต้องต้องแจ้งคุณแล้วไงแล้วมันไม่ทันก็คือที่ดินเขาก็จะแบบว่าแต่ละท้องที่ของเขาอะแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันถ้าพื้นที่ไหนก็ทันแต่ถ้าพื้นที่ที่ไหนไม่ทันเขาก็ขยายระยะเวลาให้เราได้แต่ข่าวมันออกไปว่าเฮ้ยคุณจะต้องเสียค่าปรับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งมันมีชาวบ้านอะจำนวนมากอะที่ไม่ได้รับหนังสือแจ้งอะจากภาษีที่ดินนะคะจากหน่วยงานท้องถิ่นถูกไหม เพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณยังไม่ได้รับหนังสือแจ้งทีคุณก็ยังไม่ต้องซีเรียส เพราะคุณไม่ได้รับหนังสืออ่ะเขาจะมามีเป็นเหตุที่ต้องไปปรับคุณมันก็ไม่ใช่ไง ถูกไหมคะแล้วเขาก็แก้ปัญหายังไงเขาก็แก้ปัญหาโดยการที่ว่าโอเคเขาขยายระยะเวลามันจะมีหนังสือขยายระยะเวลาใช่ไหมอย่างกทมก็ขยายมาตุลาเนาะตุลา อืมมาตุลาถ้าพี่นวลจำไม่ผิดเหมือนพัทยาเองก็ตุลาใช่ไหมพี่นวลก็ลงอยู่นะวันนั้นพี่นวลเดี๋ยวนะพี่นวลดูให้ อืม ใช่ไหมคะอ๋อคุณณัฐพงศ์บอกว่าวันนี้ก็ไปเสียมาใช่ไหมคะลดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะคือเขาลด เขาลดให้อะค่ะปีนี้เขาลดให้ ถือว่าน้อยมากนะคุณรู้ไหม การเปลี่ยนจากภาษีโรงเรียนมา <laughs> ภาษีภาษีโรงเรือนมาเป็นภาษีที่ดินอะรัฐอะเงินหายเยอะนะอืม เยอะ จริง เดี๋ยวนะ อ่ะ เพราะว่าถามว่าห้าสิบล้านแรกอ่ะอันเนี้ยสมมติอ่ะเดี๋ยวพี่นวลดูจากตรงนี้ให้นะอืมแป๊บหนึ่งนะพี่นวลดูข้อมูลให้อ่ะเขาบอกว่านะหากท้องถิ่นเป็นไงยังไม่มีหนังสือแจ้งประเมินไปยังผู้เสียภาษีก็ถือว่าคุณยังไม่มีอะไรคะภาระที่ต้องเสียภาษีตามกฎหมาย อย่างเช่นอะไรบางครั้งอ่ะคุณอาจจะไม่ได้รับหนังสือตรงนี้เพราะว่าอะไร คุณได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีกรณีที่คุณเป็นเจ้าของบ้านและมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านและได้รับสิทธิการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีเพราะอะไร มูลค่าภาษีของที่ดินสิ่งปลูกสร้างของคุณเป็นที่อยู่อาศัยและมันไม่เกินห้าสิบล้านบาท ถูกไหม อ่ะไอ้ที่ห้ามไม่เกินห้าสิบล้านประมาณว่าคุณต้องมีชื่อของคุณ เป็นเจ้าของโฉนดเจ้าของที่ด้วยเป็นเจ้าของที่เจ้าของโฉนดเจ้าของบ้านด้วยอย่างเงี้ยนะมูลค่าของมันไม่เกินห้าสิบล้านบ้านหลังแรกของคุณใช่ไหมแต่ถ้ากรณีบางคนไม่ละถ้ากรณีบางครั้งไม่เกินสิบล้านบาทกรณีที่ บุคคลใช้ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างในการประกอบประกอบการเกษตรและได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีในปีละ หกสามถึงหกห้าถ้าเป็นที่เกษตรกรรมอันนี้ก็ ก็ไม่ต้องใช่ไหม หรือบางครั้งหนังสือแจ้งการประเมินนะคะส่งไม่ถึงผู้รับคืออะไรเวลาเขาส่งหนังสือแจ้งการประเมินของคุณก็จะส่งแบบมีใบเหลืองไงแล้วมันถูกตีกลับมันก็ถือว่าคุณยังไม่ได้รับหนังสือแจ้งการประเมินฉบับนั้นที ถูกไหมคะแล้วบางครั้งอ่ะบางครั้งอยู่ในฐานข้อมูลการสำรวจที่อะไรคะ อ่ะไม่อยู่ในฐานข้อมูล ที่อยู่ในข่ายต้องเสียภาษีคือคุณตกสำรวจคุณก็จะไม่ได้รับหนังสือด้วยเช่นกันนะคะ อืม ซึ่งอันนี้ผู้บริหารท้องถิ่นเขาสามารถขยายระยะเวลาซึ่งเขาก็ขยายเป็นกันตอนช่วงตุลาใช่ไหมเหมือนที่พี่นวลลงไปเออมันแล้วแต่แต่ละท้องที่นะคือแล้วแต่แต่ละท้องที่ ที่เขาจะขยายแต่ละท้องที่มันเป็นอำนาจของเขาที่เขาจะทำได้ไง แต่ตรงนี้คือถามว่าที่บางคนเขาเข้าใจว่ามันมีข่าวไปไงว่าคนนะคะ ที่เสียแล้วไม่เสียต้องเสียเบี้ยปรับสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย อ่าอันนี้คนก็ตกใจกันไปหมดเลยไงคือถ้าเขาขยายเหมือนพัทยาเขาขยายไปตุลาใช่ไหม คุณก็ไปชำระภายในตุลาอย่างที่เขาขยายไปอ่ะ มันก็ได้ไงเพราะว่าเมื่อคุณได้รับหนังสือตรงนั้น คุณก็ดูสิว่าหนังสือแจ้งการประเมินที่คุณได้รับอ่ะมันถูกต้องไหมมันเข้าเกณฑ์เหมือนที่ของคุณที่ของคุณสมมติเขาบอกว่าเป็นที่รกร้างแต่จริงๆมันคือที่ของการเกษตรคุณก็โต้แย้งกลับไปได้คุณก็บอกว่าจริงๆไม่ใช่นะเพราะเราคนคนอยู่อาศัยเราจะรู้ดีที่สุดแต่ถ้าเป็นบ้านหลังแรกของคุณอย่างเงี้ยห้าสิบล้านคุณไม่เกินห้าสิบล้านคุณได้รับสิทธิยกเว้นภาษีอยู่แล้ว เนี่ยค่ะมันมันก็ดูเป็นเคสเคสไปอะค่ะ เนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกอกตกใจนะคือมันชี้แจงได้นะคะและสมมุติว่าถ้าคุณมีอะค่ะภาษีที่ดินที่ต้องชำระ สามพัน บาทขึ้นไปคุณก็สามารถขอผ่อนชำระได้สามเดือนนะจ๊ะ อ่ะแล้วก็อะไรอีกนะ คุณชำระได้ที่ไหนบ้างชำระทางตรงที่ทำการของอบทใช่ไหมคะชำระผ่านไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับหรือธนาณัติตั๋วแลกเงินเช็คได้ชำระผ่านธนาคารนะฮะ ได้หมดอะค่ะ internet banking mobile เนี่ยคือมันจะมีเลขบัญชีของเขาคุณก็โอนผ่านชำระตรงให้ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะได้หมดคือเขาบอกว่า เนื่องจากปีนี้มันเป็นปีแรกไงอืมมันก็เลยแต่เขาก็ช่วยเราแล้วนะปีนี้เขาก็ลดลงมาใช่ไหมจากภาษีที่คุณต้องเสียลดลงมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็เสียแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปตกอกตกใจว่าเฮ้ย ฉันจะต้องไปเสียดอกเบี้ยแพงๆไม่ใช่เนาะอ่านะถ้าตามอย่างที่พี่นวลบอกค่ะอันนี้คือคร่าวๆนะ จากข่าวนะจ๊ะโอเคนะ ป้าเดี๋ยววันนี้พี่นวลมาให้ความรู้แค่นี้แหละนะจ๊ะแล้วสำหรับคนที่ ลงคอร์สประหยัดภาษี เพื่อผู้ประกอบการ ห้าจุดศูนย์ เนาะเดี๋ยวเราพบกันนะคะ เดี๋ยวพี่นวลจะมีโบนัสให้คุณอีก เพราะว่าพี่นวลว่าเรื่องของปปงเนี่ยพี่นวลจะเอามาเป็นโบนัสแถมให้คุณเดี๋ยวจะชี้ช่องให้ในคอร์สเนาะเป็นโบนัสวันสุดท้ายนะคะเดี๋ยวจะให้คือแล้วแต่พี่นวลเห็นอะไรที่คิดว่ามันควรจะรู้อะค่ะ ถ้าใครฟังพี่นวลอยู่นะวันนี้แล้วคุณคิดว่า คุณอยากมีความรู้เรื่องภาษีที่มันจะติดตัวคุณไปใช้ได้ตลอดชีวิต คุณจะรู้หลักในการสร้างค่าใช้จ่ายในแบบที่สรรพากรยอมรับนะคะ แล้วคุณจะได้ไม่ต้องมานั่งกลัวสรรพากรจะมาเช็คบิลย้อนหลังคุณอะคือคอร์สประหยัดภาษี เพื่อผู้ประกอบการ ห้าจุดศูนย์ มันช่วยคุณได้ คือพี่นวลเอา เอาข้อกฎหมายใหม่ๆ เอาสิ่งที่คุณควรจะต้องรู้อะเอามาช่วยคุณมากกว่าเนาะถ้าใครอยากลงก็ไปลงจะได้เรียนรู้ มันไม่ใช่เรียนรู้เพื่อใครนะภาษีอะเรียนรู้เพื่อคนที่คุณรัก แล้วความรู้นี้มันจะติดตัวคุณไปชั่วชีวิตที่คุณจะไปใช้ประหยัดภาษีได้ด้วยตัวของคุณเอง คือพี่นวลทำทำทุกอย่างพี่นวลทำจากใจให้เพราะรักพี่นวลคิดว่าวันนี้คือพี่นวลก็รู้สึกดีนะ เหมือนพี่นวลเองอะค่ะสอนใช่ไหมแล้วน้องก็พูดว่าไง น้องก็บอกว่าเขาอะยินดีที่จะเสียภาษี เพราะอะไรเขารู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เขาขับรถอะถนนตรงนั้นอะมันคือสิ่งที่เขามีส่วนร่วม เพราะมันคือเงินที่เขาได้เสียภาษีไป เออเราฟังแล้วเรารู้สึกรู้สึกดีอะแล้วน้องก็เล่าบอกว่าเบอร์มีเพื่อนผู้ประกอบการเพื่อนๆของเขาอะก็เจอคือแบบจากความไม่รู้อะค่ะ บางครั้งมันก็แบบ อืมก็เจออะเจอกันเจอกันเยอะมากเลยที่เขาเล่าให้ฟังอะแต่ว่าเราก็บอกแต่พอพอเราฟังน้องเราก็รู้สึกดีเพราะว่าพี่นวลว่าจริงๆพวกเราทุกคนนะคะเราเรามีโคตรโคตรของค่าใช้จ่ายอยู่ในตน เพียงแต่ว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะเอามาใช้ยังไง พี่นวลเองเป็นแค่อะไรคะคนที่ยื่นกุญแจให้คุณไปเอาค่าใช้จ่ายที่คุณมีมาใช้ในแบบที่สรรพากรยอมรับ แล้วมันจะทำให้คุณอะค่ะทำธุรกิจแบบสบายใจ ไม่ต้องทำไปเสียวไส้ไปบางคนแบบว่าเอาของเข้ามาขายโน่นนี่นั่น สารพัดสารเพ ไม่มีบิลสักใบ แต่โคตรขายดี เออเพราะเพราะว่าอย่างบางครั้งคือ คือพี่นวลเข้าใจนะ เราทุกคนอ่ะอยากทำให้ถูกต้องเพียงแต่แค่ขอให้มีใครสักคนอ่ะ ช่วยเรานิดนึง guideline ให้เราหน่อยว่าเราควรจะเดินยังไงทำยังไง เริ่มยังไง แล้วไป step ต่อไปยังไง ซึ่งพี่นวลสามารถช่วยคุณได้ และคอร์สประหยัดภาษีเพื่อผู้ประกอบการ ห้าจุดศูนย์ คือคำตอบที่จะทำให้คุณสามารถประหยัดภาษีได้ด้วยตัวเองทางชีวิตนะจ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคนที่ลงเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ คอร์สนี้พี่นวลสอนมากกว่าสิบวันเออโคตรโบนัสโผล่มาให้เรื่อยๆนะตอนนี้จะสอนโบนัสเรื่องของปปงให้ด้วยอืม คือมันเป็น ปัญหา ที่ผู้ประกอบการไม่รู้ซึ่งฐานข้อมูลตอนนี้มันก็เข้าไปเก็บเรียบร้อยแล้วแหละ อืมนะก็เลยช่วยหน่อย <laughs> ไปละโอเคนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่อะไรคะที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามาฟังพี่นวลนะคะขอบคุณในทุกๆการแชร์นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่นวลสรุปให้นะถ้าวันนี้คุณนะนะยื่นแบบแสดงรายการไม่ทันก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ไปยื่น ในพื้นที่ของคุณได้เขาก็คิดค่าปรับคุณเพิ่มอีกแค่หนึ่งร้อยเองนะจ๊ะ <laughs> เราก็ทำยื่นผลไปก่อนใช่ไหมอย่างน้อยเขาให้สิทธิ์คุณแล้วถ้าเดือนไหนไม่ทันคุณก็ต้องคือดอกเบี้ยเบี้ยของคุณนะมันก็จะแบบนะมันไม่ทันทำไงอ่ะ ก็ไปจ่ายเดือนถัดไปอาจจะมีดอกเบี้ยบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไร แต่อย่างนี้นะเออพี่นวลต้องบอกคุณก่อนนะ การผ่อนชำระกับสรรพากรอ่ะต้องต้องนิดนึงนะคะเวลาคุณขอผ่อนชำระกับสรรพากร อยากจะบอกว่า เวลาคุณผ่อนอ่ะบางคนมีหนี้ใช่ไหม การที่คุณผ่อน แล้วโดยคุณที่คุณไม่ได้มีหลักทรัพย์เข้าไปอ่ะไอ้นั่นคือการผ่อนนอกระบบเนาะ อ่ะ คือเวลาที่เขาให้สิทธิ์เราผ่อนต่อเนื่องใช่ไหมแต่แล้วพอเราเราเกิดเกิด ไม่ได้ต่อเนื่องใช่ไหมคุณก็จะมีดอกเบี้ยโผล่ขึ้นมาในระหว่างทางตรงนั้นแหละไม่มีอะไรหรอกคือดอกเบี้ยดอกเบี้ยของเขาก็ร้อยละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ถ้าคุณต่อเนื่องสามเดือนจบมันก็จบแต่หลังจากนั้นคือพี่นวลจะพูดอีกเคสหนึ่ง คือบางครั้งอะค่ะเวลาที่คุณ มีหนี้ขึ้นมาปุ๊บตั้งหนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วสมมติบางคนอะอันเนี้ยสมมติเคสที่คุณไปยื่นแบบแสดงรายการปกติทั่วไปใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่า เราไม่ได้ไปทำอะไรกับมันแล้วอยู่ๆสรรพากรประเมินหนี้ภาษีอากรคุณขึ้นมาแล้วโอเคคุณตั้งหนี้มาเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้ คุณก็เข้าไปเจอเจ้าหน้าที่เรียกตรวจสอบโน่นนี่นั่นเสร็จแล้ว คุณก็ไปบอกเขาว่าเออฉันขอผ่อนนะแต่ขอผ่อนของคุณคุณไม่ได้เอาหลักทรัพย์อะไรไปค้ำประกันแต่คุณแค่ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ด้วยวาจาถูกป่ะอืม มันก็จะมีให้คุณให้คุณเขียนแบบว่าเจ้าหน้าที่เขาจะมีตอหกเขาเรียกว่าตอหกให้คุณ แบบว่าโอเคนะคุณยืนยืนยันนะว่าคุณเป็นหนี้สมมติคุณเป็นหนี้อยู่สักแสนหนึ่ง คุณเป็นหนี้แล้วคุณก็บอกว่าอืมเงินไม่มีอะพี่หนูขอผ่อนสักเดือนละหมื่น อืมเดือนละหมื่นใช่ไหมแสนหนึ่งคุณขอผ่อนเดือนหมื่นแต่แสนหนึ่งของคุณมันไม่รวมดอกเบี้ยนะแสนหนึ่งดอกเบี้ยมันไหลเรื่อยๆสมมติตัวภาษีมันแสนดอกเบี้ยมันก็ ดอกเบี้ยมันก็หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเสร็จละนี่ เราก็ตกลงกับเจ้าหน้าที่ว่าเราจะขอผ่อนแต่ขอผ่อนแค่เดือนละหมื่นเพราะเราไม่มีใช่ไหม แล้วระหว่างที่คุณผ่อนอยู่หมื่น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 คุณผ่อนมาสักห้าเดือน เนาะ แต่เผอิญว่าค่ะ เจ้าหน้าที่อ่ะเขาก็มีหน้าที่ต้องสอบสวนทรัพย์ของคุณด้วยไงสอบสวนทรัพย์ก็คือสอบบัญชีของคุณนั่นแหละ คือแล้วเผอิญว่าคุณบอกเขาไม่มีแต่ ในเรื่องของความเป็นจริงอ่ะเวลาที่เขาสอบไปปรากฏว่า คุณมีเงินอยู่ในบัญชีสัก สองล้าน ที่คุณผ่อนผ่อนผ่อนมาเดือนละหนึ่งหมื่น มันยังค้างอยู่อีกห้าหมื่น คุณคิดว่าเจ้าหน้าที่อ่ะจะสามารถไปอายัดเงินของคุณได้ไหมอ่ะใครคิดว่าได้พี่นวลขอ ขอเจ็ดไม่ได้ขอแปดได้ปะ อืมตอบสิ <laughs> ยังไปยังจะให้อีกนะได้ปะเจ็ดหรือแปด เจ็ดได้ แปดไม่ได้ อืม ทั้งทั้งที่คุณขอผ่อนแล้วนะคุณไปเขียนหนังสือไปตกลงกับเจ้าหน้าที่ละคุณขอผ่อนเดือนละหมื่นแล้วคุณก็จ่ายนะจ่ายต่อเนื่องทุกเดือนนะเดือนละหมื่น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  ห้าเดือนละ แต่ ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็สอบทรัพย์ของคุณแล้วเขาเห็นมีเงินอยู่ในบัญชีคุณอ่ะสองล้านคุณคิดว่าเขาจะสามารถไปอายัดเงินของคุณได้ไหมคะ <laughs> คุณหนูนาตอบมาแล้ว <laughs> เอาเพื่อนๆว่าไงได้ไม่ได้ได้เจ็ดไม่ได้แปดค่ะได้ไม่ได้จ้ะ แล้วก็ฝากแชร์ฝากแชร์ฝากแชร์นะคะ อ่าได้ไหมได้ไหมอ่าเพื่อนตอบมาแล้วเออ ใช่ไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหม จะได้หรือไม่ได้คืออะไรรู้ป่ะถ้าสมมุติว่าในการผ่อนของคุณอ่ะ มันคือการเอาหลักทรัพย์มาค้ำประกัน มันคือการที่คุณทำ เอกสารทุกอย่างเหมือนคุณขอผ่อนแต่เป็นการผ่อนอยู่ในระบบ ไอ้อย่างนั้นนะเจ้าหน้าที่จะไม่สามารถเล่น เล่นกับคุณได้อีกเพราะคุณอยู่ในระบบแล้วคุณมีหลักทรัพย์ต่างๆเข้ามาแต่เมื่อกี้ที่พี่นวลบอกอ่ะมันคือการตกลงด้วยวาจา การตกลงด้วยวาจาเป็นยังไงคะคุณณัฐพงศ์ก็บอกว่า ได้ใช่ไหมคะการตกลงด้วยวาจาก็คือ แค่คุยกับเจ้าหน้าที่เฉยๆเป็นอันรู้กันระหว่างคุณกับเจ้าหน้าที่ว่าเออคุณขอผ่อนแต่การผ่อนตรงนั้นคือการผ่อนนอกระบบ ถึงคุณจะตกลงกับเจ้าหน้าที่แต่คุณไม่ได้มีหลักทรัพย์มันก็ไม่ใช่เป็นการผ่อนในระบบเพราะฉะนั้นเวลาที่เจ้าหน้าที่เขาสอบสวนทรัพย์ของคุณแล้วเขาเห็นเนี่ยค่ะเงินตรงนี้ของคุณสองล้าน เขาก็จำเป็นต้องอายัดเงินเพื่อมาชำระหนี้ภาษีอากรที่ยังคงค้างอยู่ด้วยเช่นกัน นะจ๊ะ อืมนะคะจะได้รู้เนาะ เพราะว่าคือคือมันไม่ใช่คือเวลาเวลาผ่อนนอกระบบอย่างที่ถ้าผ่อนในระบบเจ้าหน้าที่จะไม่ไปยุ่งกับทรัพย์สินของคุณอีกนะคะคุณจะได้รู้นะคะ โอเคนะคะเคลียร์นะคะประเด็นนี้นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวพี่นวลไปแล้วนะคะส่งเพื่อนๆทุกคนเข้านอนนะคะถ้าใครสนใจอยากจะอยากจะเรียนคอร์สภาษีที่จะช่วยให้คุณนะคะวางแผนตัวเองได้คอร์สประหยัดภาษีเพื่อ ผู้ประกอบการ ห้าจุดศูนย์ ช่วยคุณได้นะคะและสำหรับคนที่สมัคร วี ไอ พี ไว้เดี๋ยวเจอกับพี่นวลเดี๋ยวนะพี่นวลดูตารางให้ มันได้อีกหนึ่งที่เท่านั้นนะจะเต็มแล้วมั้งไม่แน่ใจเหลืออีกที่หนึ่งนะไม่รู้ว่าเต็มแล้วพี่นวลไม่แน่ใจวันนี้ รอบถัดไปเดือนกันยาเนาะวันที่ ยี่สิบหก กันยาเดี๋ยวเราพบกันนะคะ ได้อีกแค่หนึ่งที่ค่ะ จะเต็มละรุ่นถัดไปนะคะ บางเรื่องพี่นวลสอนให้ออนไลน์ได้ แต่บางเรื่องอะค่ะ ถ้าคุณไม่อยากจะเสียเวลาเรียนเอง คุณมาเจอตัว แล้วคุณจะได้คีย์แพงซึ่งไม่สามารถสอนทางออนไลน์ได้ แต่มันจะเป็นคีย์ที่ทำให้ถูกต้อง แล้วมันจะช่วยคุณนะคะทั้งชีวิตในการทำธุรกิจด้วยตัวคุณเอง พี่นวลให้มากกว่าคำว่าภาษี เพราะพี่นวลให้ช่องทางที่คุณจะเอาไปใช้ค่ะ save ได้ด้วยตัวคุณเองทั้งชีวิตนะคะ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ส่งเพื่อนๆทุกคนเข้านอนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย